นะครับ วันนี้จะพาเด็กๆไปเดินเที่ยวแล้วนะครับ ตามมาด้วยเจเจ
มา
อ่า ตกใจมันจะวิ่งกันนะ เอาเอาเอา ไอ้แคนดี้ก็จะไปด้วย จะวิ่งตามครับ ก็จะวิ่งตามมาละ โอ้นี่คือหน้าร้านกาแฟนะครับ หน้าร้านกาแฟ
นั่นไงพี่สมาย
นี่คือร้านกาแฟครับ ห้าสิบสามฟาร์มคาเฟ่
เขาเปิดรีสอร์ท
ฮะ
สวัสดีค่ะ
นะ
เขาเปลี่ยนแล้วประตู เปลี่ยนประตูเป็นประตูเลื่อนอัตโนมัติ
นี่คือบริเวณสระน้ำ บรรยากาศครับพี่น้อง นี่คือภายในบริเวณ สนามม้า ห้าสิบสามฟาร์มคาเฟ่มุกดาหารนะครับ โดยรอบจะเป็นทุ่งนา ล้อมรอบด้วยป่ายางและภูเขา บรรยากาศน่าเที่ยวฮะ นี่ก็อนาคต ต่อไปก็จะเป็นสถานที่ พักผ่อนหย่อนใจ ในอนาคตนะครับ
แปลกไหมทำไมเสานี่ใส่ใส่ใส่ ช่องนี้แต่ใส่นี่ช่องเดียว
ทำไมอ่ะ
นี่ขึ้นสะพานละ ขึ้นสะพาน สะพานไม้ ต้องทำตัวอย่างนี้ใช่ไหมเวลาขึ้น เวลาลงอ่ะ
ยังไง
เวลาลงก็หงาย มันจะหงายนอนอ๋อ
น้องขึ้นตอนกี่โมง
โอ้ยถ้าพ่อวิ่งไปแบบนั้นแล้วพ่อจะดูดละ
สะดุดก็หงายหลังเลย
<laughs> นำทีมโดยครูพักครับนำหน้า เฮ้ เอาเอาเอาโดนแล้ว <laughs> เจเจ นี่ที่กักเก็บน้ำ แผงโซลาร์เซลล์ เลี้ยวซ้าย มันเป็นไรเมื่อกี้
ใช่ ยกมือ
นี่เราก็จะเดินเลาะไปตามเส้นทางที่ พาเด็กๆที่ขี่ม้าไปแล้วครับ เด็กๆที่ขี่ม้าเป็นแล้วก็จะมาแบบนี้ทุกราย โดยการจูงก่อนเบื้องต้น
รู้เอา
ฮะ
ของมาด้วย
เวลาเป็นเสร็จแล้วก็ปล่อย ปล่อยให้เขาบังคับม้าเอง แต่ตอนนี้ต้องจูง เดินมาสักหน่อยก็รู้สึกเริ่มเหนื่อยแล้ว ขี่สองคนได้ไหมเจเจน
หลังหัก
<laughs> เริ่มเหนื่อยแล้ว โอ้ไกลๆมองเห็นพระใหญ่ครับ พระใหญ่องค์โต ฮะ บนภูเขาภูมโนรม
คูน้ำใสมากเลยอ่ะ
โอ้หญ้าขึ้นเต็มเลยตอนนี้
ไหนอ่ะ ใสมากเลย
อ่ะเดินกลับที่เดิมใช่ไหมเนี่ย ระยะทางไม่ไกล
จำได้เลย จำได้เลย
ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองอะแดดกำลังร้อน แดดกำลังร้อน
พอตกหลุมแล้ววิ่งไปอย่างนั้นอ่ะ
วิ่งไปก่อนมาดีกว่า
ถ่ายจากตรงนี้ไปเห็นร้านกาแฟ
ฮะ
นี่ต้องถ่ายจากตรงนี้
มองเห็นร้านกาแฟแล้วนะ ร้านกาแฟในสะพานที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี่
พ่อต้องมาถ่ายข้างหลัง
ฮะ ว่า ฮะ
ต้องถ่ายข้างหลังไป
อืม
ได้เห็นอะไร
นี่ไงนี่เป็นร่องน้ำ คงจะมีป่าเยอะแล้วเนี่ย สนุกไหมครับสนุกไหม สนุกไหม สนุก <laughs> มองไปจะเป็นร้านกาแฟ ตอนนี้เดินตามตูดม้าดีกว่า แต่อย่าอยู่ใกล้นะเขาบอกว่า ให้อยู่ห่างตูดม้าพอสมควร เพราะว่ามันจะดีดเอา <laughs> ถ้าไม่ชอบขี้หน้ามันจะดีดนานเห็นมาก <laughs> มันจะดีดนั่นแหละ
ตัวเปียกไม่ตัวเปียกค่ะ
อืม
ตัวเปียก
บรรยากาศครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ครับ มา ถ่าย รูป แชร์ตำแหน่งที่เราอยู่ได้ตรงนี้ นะแต่ กำลังขึ้นเนินครับ รู้สึกกำลังเหนื่อย
หลายรอบแล้วนี่แหละ
<laughs> เนี่ยเดินวกกลับมาครับไม่ไกล
แต่หนูไม่ชอบเสียงตอนม้าขึ้น
วิ่งแล้วครับ วิ่งก็วิ่งตาม ขึ้นสะพานอีกแล้ว ม้าก็ขึ้นสะพานไปนะ เออ
อ่า โอ้ยได้หรือ
เออ นี่เรามาดูตรงนี้ดีกว่า นี่ม้าก็จะกลับไปที่ สนามแข่งม้านะครับ อันนี้ดูให้ดูบริเวณ กระท่อมฝน ตกแดดออก โอ้ ข้างในก็จะมีกวางครับ มีกวาง มีน้องกวาง มีน้องนกยูงฮะ ว้า นี่ข้างในจะเหมือนเป็นป่าทึบเลย ว้า ไก่ คือไก่งวง เขาก็จะเดินเลาะมาตามป่า เดินเข้าไปตามป่าตามดง อ้าว ม้าไปโน่นแล้ว โอ้ อยู่ในป่าอยู่ในสวนครับเนี่ย เนี่ย แล้วก็จะโผล่มาออก ตรงสนามม้าเหมือนเดิม ระยะทางไม่ไกลครับวันนี้ไปใกล้ๆ อืม ถึงแล้ว กลับมาเหมือนเดิม
ให้นั่งตรงไหนลูก ให้นั่งตรงไหนคะ
นี่คือเด็กๆนะครับมาขี่ม้า
พี่นายมาพี่นายเอาหมวกให้น้องก่อนลูก
ถึงแล้ว
เอาหมวกให้น้องก่อน
น้องจะขี่แล้วแต่นี้
น้อง
ค่อยๆถอด น้องมิน้องมิมา ค่ะ
เจเจ โชว์สักรอบหน่อยแล้ว
อ่าพี่นาย
โชว์ canter โชว์ canter สักรอบหน่อยแล้ว
นามินามิมาใส่หมวกค่ะ
เอาจะปิดประตูก่อน
ตัวเองอ่ะ
เอาโชว์ canter ให้หน่อย
พี่จะมาอยู่ไหนเขานอนอยู่ไม่ใช่เหรอ ปึ๊บเนี่ยเหรอ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพ่อมัน
เจเจจะมาโชว์ในการขี่ม้า canter ฮะรอบ
เบาอย่างนี้หลังมากอย่างนี้หน่อยยืด
ม้าตัวนี้ชื่อว่าเนาะ
ไม่ไม่ต้องใจร้อน
หมาตัวนี้ชื่อว่าแทงโก้ แทงโก้ทีแทงโก้
มาทางนี้มาหาแม่ก่อนนะนี่
อันนี้ขี่ในจังหวะ canter
ไม่น่าปวดฉี่แล้วลูก
อืม ตาลาย
เล็กไปเล็กใหญ่เล็กกว่าเสื้อ นามินามิ
ความเร็วประมาณไม่ได้ ประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง โดดข้ามสิ่งกีดขวาง เปลี่ยนจากท่า canter มาเป็นท่า
ไปใกล้
ท่า ท่าอะไรอะ ท่าอะไรเจ๊
ขาลง
ท่าลง ท่าอะไรเนี่ย
นะ
ท่าอะไรเนี่ย
ท่าไหน
เมื่อกี้เนี่ย
ท่ายืนโกน
ยืนโกน ไม่ตอนวิ่งเร็วๆอ่ะเป็นท่าอะไรเปลี่ยนเป็นท่าอะไร
ท่าไหน
ตอนกำลังวิ่งเอ่อ canter อยู่เป็น trot เหรอ
ก็เป็น trot
โอ้เปลี่ยนจากท่า canter มาเป็น trot แล้วก็เดิน ครับสำหรับ พี่น้องที่จะมี
ใส่เสื้อค่ะ
ลูกหลานนะครับ จะมา ให้ฝึกขี่ม้านะครับ ที่ฟาร์มห้าสิบสามกการเรียนเชิญนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ